ย้อนสี่ดาราช่องเจ็ดฉีกสัญญากลางอากาศ ถูกตัดหางไม่ทันตั้งตัว ย้อนสี่ดาราอดีตลูกรักช่องเจ็ดร่อนจดหมายฉีกสัญญาก่อนกำหนด เมื่อพูดถึงสถานีโทรทัศน์สังกัดคุณภาพอย่างช่องเจ็ดที่ผลิตละคร รวมถึงปลูกปั้นนักแสดงมากฝีมือมามากมายหลายคน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่านักแสดงหลายคนในวงการนั้น แจ้งเกิดและสร้างชื่อเริ่มมาจากบ้านหลังนี้ โดยบางคนยังต่อสัญญาเป็นนักแสดงของช่องมาหลายสิบปี ในขณะที่หลายคนก็หมดสัญญาไป แต่เรียกว่าช่วงนี้มีข่าวว่าช่องเจ็ดนั้นออกมายุติสัญญานักแสดงในสังกัดไปแล้วหลายต่อหลายคนภายในระยะเวลาไม่นาน จากหลายสาเหตุในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งที่บรรดาแฟนคลับนั้นเห็นด้วย และไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของช่อง หนึ่ง ล่าสุดถือเป็นอีกหนึ่งช่องวงการบันเทิง เมื่อทางสถานีโทรทัศน์ เจ็ด ออกมาประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดง ในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของ Big M กฤตฤทธิ์บุตรพรหม ด้วยสาเหตุที่ใครหลายคนนั้นต่างคาดเดากันว่าเพราะรางวัลที่หนึ่ง ทิป โดย หก มกราคมช่อง เจ็ด เอช ดี ต้นสังกัดของ Big M ได้ออกประกาศถึงการยุติสัญญากับทางพระเอกหนุ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอง โกวสินทร์อัศวนาราชที่ถูกยุติสัญญาทันที หลังจากที่เจ้าตัวนั้นไปออกรายการชื่อดังต่างช่องในขณะที่ยังถือสัญญาช่อง เจ็ด งง เพราะมิได้มีการบอกกล่าว หรือแจ้งต้นสังกัดถึงการไปรับงานข้ามช่องแต่อย่างใด ทั้งที่ยังอยู่ในสัญญานักแสดงช่อง เจ็ด ฉะนั้นการยุติสัญญานักแสดงในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือน บทเรียนของตัวอย่างที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง สาม มิวสิริลภัสย้อนกลับไปกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่อง เจ็ด ได้ร่อนจดหมายยุติการเป็นนักแสดงของช่อง เจ็ด ก่อนกำหนด หลังจากมีผู้หวังดีแจ้งผู้ใหญ่ถึงการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของมิวสิริลภัสบนโลกโซเชียล สี่ แพนสุรเกียรติ อดีตพระเอกดาวรุ่งที่เพิ่งจะมีละครกับทางช่อง เจ็ด เพียงไม่กี่เรื่องก็ต้องยุติสัญญา เนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แพนสุรเกียรตินั้นได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมบนท้องถนน จนทำให้ช่อง เจ็ด ขอสิ้นสุดสัญญาลงทันที